สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย และกะพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบัวเงินบ่าวลาวใต้เด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้แม่นมื้อวันที่ 16 เนาะ วันที่ 16 เดือน 10 หรือว่าวันที่ 16 ตุลาเนาะ 2024 พี่น้องเอ้ย กะได้มีข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางพ่อผู้ใหญ่เพิ่นทางสหรัฐอเมริกาเนาะ หรือว่า USA พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้รับข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเนาะ วันที่ 16 ก่อนมื้ออื่นก็แม่นมื้อออกพรรษาแล้วเนาะ มื้อออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นวันที่ 17 แม่นมื้อออกพรรษา มื้อตักบาตรเนาะ มื้อนี้ก็แม่นมื้อบุญเนาะ งานบุญ งานบุญเดือน 11 หรือว่างานบุญออกพรรษาพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นมื้อหลิ้นมื้อกินเนาะ มื้อหลิ้นมื้อกิน ผู้ใดมักกินเหล้าเมาเบียร์กะแม่นมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย กินเหล้าเมาสุรากะคือกับทางบ้านเฮานี่แหละ เสียงตู้ตึมตำตึมตำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตัวบัวเงินเองแม่นบ่กินเหล้าเมาเบียร์คือเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ กะได้รับข่าวดีพี่น้องเนาะ ตอนเช้านี้กะออกไปเอาเงินทางพ่อเพิ่นทาง USA เพิ่นฝากมาเนาะ แต่มื้อแลงวานนี้ลาวฝากมาให้เนาะ ทางมอนนี่แกมบอกให้ไปรับเอาอยู่ฮ้านมอนนี่แกมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ กะพ่อเพิ่นทางสหรัฐอเมริกาพู้นแหละพี่น้อง พอดีบัวเงินออกไปตอนเช้าเนาะ เข้าเมืองประมาณอยู่ 8 โมงพี่น้องเนาะ โดย 8 โมงกะไปฮอดฮ้านมอนนี่แกม กะถามเอื้อยเพิ่นอยู่หั้น กะเพิ่นว่าไปเอาอยู่ธนาคารได้บ่ เพราะว่าฮ้านเพิ่นน่ะ คอมเพิ่นกะยังกำลังอัปเดตอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังอัปเดตอยู่ กะบัวเงินกะว่า คันซั่นกะสิท่าอัปเดตโดนบ่นะ ประมาณนี้ เพราะว่าบัวเงินกะบ่เคยเข้าธนาคารจักเทื่อเนาะ เวลามีผู้ใหญ่เพิ่นโอนมา พ่อฮักพ่อแพงเพิ่นทางต่างประเทศโอนมาให้ ก็มีแต่ไปเอาอยู่มอนนี่แกมเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเข้าธนาคารจักเทื่อ ก็เลยว่าบ่เนาะ ก็เลยเอื้อยเพิ่นว่า ตอนแลงได้บ่ คันเจ้ามาได้ตอนแลง แล้วก็เอาเบอร์โทรเจ้าให้เอื้อยก่อน เพิ่นว่านะ โดยบัวเงินก็เลยเอาเบอร์โทรและเอากะ ພໍ່ທີ່ອັນນັ້ນເລກ ຕົວເລກเนาะ จักแปดตัวเลขบ่ บัวเงินก็เลยบ่เบิ่ง ให้เพิ่นจดไว้ แล้วก็เอาปึ้มสำมะโนครัว ให้เพิ่นถ่ายรูปไว้คักแน่เนาะ เอาเบอร์โทรศัพท์ แล้วบัวเงินก็กลับมาบ้านเฮาคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับมาแต่หั้นก็ไปเฮือนแม่เนาะ พอดีเห็นน้องสาวเพิ่นมาขายเอียน ก็เลยซื้อเอียน แล้วก็มาต้มกินข้าวปุ้นอยู่เฮือนแม่อีกเนาะ แล้วก็ตอนแลงพี่น้องเอ้ย 2 โมงเนาะ วางยาเนี่ย บัวเงินออกไปเอา พอดีเอื้อยเพิ่นว่าโทรหา เพิ่นว่า มาเอาเงินได้แล้วเด้อ เพิ่นว่าเนาะ เอาเงินได้แล้ว เพิ่นว่าเปิดคอมได้แล้วเนาะ อัปเดตแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาเอาเงินจากมอนนี่แกมได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กะพ่อเพิ่นฝากมาให้ซื้ออยู่ซื้อกินกับครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย และกะการใช้จ่ายเนาะ ที่ได้เดินทางไปถ่ายคลิปเนาะ แต่ว่าบัวเงินจะเก็บเอาเงินโตนี้เนาะ เก็บเงินเอาที่พ่อเพิ่นมาให้นี่กะสิซื้อในสิ่งที่มันจำเป็น สิ่งที่มันเกิดผลเนาะ กะเงินที่บัวเงินหามาได้นี่กะสิเอาเงินของพ่อนี่เมี้ยนไว้ ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินกับครอบครัว ใช้จ่ายกับลูกกับเมียอยู่ในครอบครัว และเงินที่หามาได้ทางนอกเนาะ หรือว่าเงินรายได้จาก YouTube นะ บัวเงินจะเอาไปซ่อมรถ แล้วกะสิไปแล่นทะเบียนรถ ขึ้นทะเบียนรถให้มันแล้ว ให้มันเสร็จสมบูรณ์ เพื่อสะดวกในการไปมาในการเดินทางของเฮาหั้นนะพี่น้องเนาะ เงินของพ่อโอนมาให้กะ 100 ดอลเนาะ 100 ดอลลาร์ หรือว่า 100 US เนาะ แม่น 2,190,000 2,190,000 เนาะ เป็นเงินกีบ 100 ดอลเนาะ บ่ถึงฮอด 2 ล้าน 2 พี่น้องเอ้ย 2 ล้านกีบนี่กะ ผู้ลางคนเฮ็ดงานนี่ คือว่าเฮาไปรับจ้างนี่กะ บางบ่อนบางงานกะบ่ได้กะมี 2 ล้านกีบเนาะ ในจำนวนเงิน 2 ล้านกีบ ส่วนหลายแม่น 1 ล้านกว่า ล้าน 5 หาล้าน 8 นี่กะสิได้อยู่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือเงินจำนวนของพ่อเพิ่นโอนฝากมาให้เนาะ จาก USA จากสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อเพิ่นว่าให้บัวเงินน่ะซื้ออยู่ซื้อกิน แต่ว่าบัวเงินสิเก็บเงินนี่ให้มันซื้อสิ่งใน ซื้อเครื่องที่มันมีประโยชน์นะพี่น้องเนาะ สิบ่ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ เงินตัวนี้เนาะ มื้อนี้กะแม่นมื้อบุญบ้านเฮาทั่วลาวแล้วเนาะ บุญออกพรรษา แต่ว่ามื้ออื่นจะแม่นมื้อออกพรรษาไปตักบาตรอยู่วัดเนาะ จั่งใดกะติดตามเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วจะวันที่ 18 กะมีงานบุญแข่งขันประจำปีเนาะ ประจำเมืองสามัคคีไซ นั่นก็คืองานกีฬาแข่งเฮือช่วงเนาะ อยู่ทางเมืองสามัคคีไซ ว่าสิเป็นจั่งใดปีนี้ ว่ามันสิคึกคื้นบ่ ว่ามันสิม่วนสิมันบ่ กะเดี๋ยวบัวเงินกะสิไปเที่ยวเบิ่ง และกะสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ กะอยู่ตัวเมืองพี่น้องเนาะ เมืองสามัคคีไซกะอยู่ตัวเมืองเนาะ อยู่เสขมาน เขาเจ้าแข่งขันกีฬาแข่งเฮือพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนหลายเฮาจะบ่ได้เข้าเมืองเนาะ คลิปเข้าเมืองกะบ่ค่อยได้ถ่าย มีแต่เลาะบ้านนอกบ้านนาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม อีหยังที่มันแบบว่าพี่น้องทางพุ้นเนาะ บ่ได้เห็น บ่ได้เข้า บ่ได้ทั่ว บ่ได้ถึง กะสิเอาคลิปเฮาเปิดเผยแผ่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ พุ้นแหละ ถ้าบัวเงินแล่นขึ้นทะเบียน แล่นเอกสารแล้วเรียบร้อย ขึ้นทะเบียนแล้วจั่งสิได้เห็นภาพบรรยากาศหมู่บ้านทางชนบทอีกเทื่อหนึ่ง และบัวเงินก็สิได้ออกเลาะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ จั่งใดกะอย่าฟ้าวลืมกัน อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหน่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กะเอาวิถีชีวิต เอาชีวิตตัวเองเข้าไปก่อน เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเนาะ คลิปกะมีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่กะอย่าว่ากันเด้อ กะขอหนึ่งกำลังจิตกำลังใจจากพี่จากน้องเป็นกำลังใจให้บัวเงินเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป และก็เพื่อสิมีรายได้จักเล็กจักน้อยเข้าครอบครัวนำแหน่พี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้วบัวเงินก็ต้องขอขอบคุณเนาะ พ่อเพิ่นทาง USA และก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีดีได้เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางภายในและก็ต่างประเทศ และก็ขอให้พ่อเพิ่นที่สนับสนุนซัพพอร์ตเป็นกำลังใจให้มาตลอด ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกกับหลานไปดนๆ เด้อพ่อเด้อ ขอให้มั่นยืน มั่นยืน ขอให้เจริญ เจริญ สาธุเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง และก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ติดตามเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณ บ๊ายบายเนาะ ติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบใจ บ๊ายบาย สำบายดี